สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ Litecoin กันนะฮะก็เป็นเหรียญที่น่าจับตาในปีนี้เหรียญหนึ่งเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไม Litecoin เนี่ยถึงน่าสนใจนะครับ แล้วหลังจากที่เกิด Halving ของ Litecoin เนี่ยครับราคาเนี่ยจะเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของ Crypto Crypto Hunter ด้วยนะครับโอเคครับก่อนอื่นเลยนี่เราไปทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าแล้ว Litecoin เนี่ยเป็นเหรียญอะไรนะครับ Litecoin นะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญที่มีอายุมาค่อนข้างจะหลายปีแล้วแหละนะครับอ่าเกิดมาจากการ hard fork ตัว chain ของ Bitcoin นั่นเองนะครับเพราะว่าก็จะมีในตอนนั้นเนี่ยมีนักพัฒนาอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็มองว่าต้นทุนในการทำธุรกรรมของ Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับต้องจ่ายค่าแก๊สที่ค่อนข้างแพง แล้วก็มันทำธุรกรรมการโอนหรือซื้อขายเนี่ยมันค่อนข้างช้านะครับ ก็เลยมีความคิดว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเรามา hard fork chain ของ Bitcoin แล้วก็ทำเป็นเหรียญใหม่กัน โดยที่จะมาแก้ไขจุดอ่อนของ Bitcoin ที่ว่าไปนะครับว่ามันช้าแล้วก็ค่อนข้างแพงนะครับ ก็เลยเกิดออกมาเป็น Litecoin นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญที่ hard fork มาจาก Bitcoin เนี่ยจริงๆแล้วยังมีอีก สอง ตัวนะฮะก็คือ Bitcoin Cash หรือว่า บี ซี เอช แล้วก็ Bitcoin เอส วี นะ ซึ่ง สอง เหรียญเนี่ยมันค่อนข้างเงียบไปนานมากแล้วนะครับ เรียกว่าคือจริงๆก็ไม่ค่อยมีคนใช้งานแล้วแหละนะครับ โดยเฉพาะ Bitcoin เอส วี นะครับ แต่ว่ายังในส่วนของ Litecoin เนี่ยก็ยังพอมีการเทรดการซื้อขายอยู่นะครับ เรียกว่าเป็นในมุมมองผมน่าจะเป็นเหรียญที่ hard fork จาก Bitcoin เนี่ยเหรียญที่น่าจะอยู่รอดได้ได้ดีที่สุดแล้วแหละนะครับ ทีนี้เนี่ย Litecoin เนี่ยก็คุณสมบัติเนี่ยเหมือนตามชื่อเลยครับ Lite ที่แปลว่าเบาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเหรียญเนี่ยครับก็คือสามารถทำธุรกรรมได้เหมือน Bitcoin เลยนะครับ แต่ว่ามีต้นทุนค่าธรรมเนียมแล้วก็ความเร็วในการทำงานเนี่ยที่เร็วกว่านะ เพราะว่าเขา hard fork มาแล้วเขาก็ไปมีการปรับแก้ไขคุณสมบัตินะครับ ให้มันสามารถทำงานเร็วขึ้นนะครับ เลยมีมีก็เลยมีการตั้งชื่อใหม่แล้วกันว่าตั้งตั้งสมญาแล้วกันนะครับว่าทั้งนั้นในเมื่อ Bitcoin เนี่ยเป็น Digital Gold ใช่ไหมครับ Litecoin เนี่ยเป็น Digital Silver แล้วกันนะก็ Digital Silver เนี่ยก็เป็น เป็นธาตุนะเป็นเป็นแร่นะครับที่เอาจริงๆก็มีคุณสมบัตินะครับที่ใกล้ใกล้เคียงกับทองคำนั่นแหละครับนะก็คือเป็นแร่แร่โลหะแล้วก็เหมือนทำหน้าที่เป็นเงินได้ด้วยนะครับ แต่คราวนี้อ่าไลท์ Litecoin เนี่ยก็ทำหน้าที่นะครับคล้ายๆกับ Bitcoin เลยมีแต่ว่ามันมีต้นทุนแล้วก็ต้นทุนแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการทำงานเนี่ยที่น้อยกว่านะครับ คราวนี้เนี่ย Lite Litecoin เนี่ยก็มีคุณสมบัตินะครับ ที่คล้ายกับ Bitcoin เหมือนกันนะก็คือเรื่องของการกำของการจำกัด supply นั่นเองนะฮะนะเหมือนกับเหมือนกับ Bitcoin เลย แล้วก็ใช้กลไกของ Proof of Work นะครับพูดง่ายๆครับว่ามันมีการขุด Litecoin ออกมา ได้นั่นเองนะฮะเรียกว่าเป็นการ เดินตามรอย Bitcoin แบบแบบตามตาม แต่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันเกิดจากการ hard fork ขึ้นมานั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีอีกกลไกหนึ่งนะครับที่เหมือนกับ Bitcoin เลยนั่นคือการ Halving นั่นเองนะก็คือพูดง่ายๆครับว่า จะเป็นการที่ลด reward นะครับจากการขุด Litecoin เนี่ยลงครึ่งหนึ่งนะก็เหมือนกับการทำ Halving ของ Bitcoin นั่นเองนะครับ โดยที่การทำ Halving ของ Litecoin เนี่ยก็เกิดขึ้นมาแล้ว สอง ครั้งนะครับ แล้ว สอง ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีข้อมีข้อสังเกตนะครับ ที่คล้ายๆกันเลยเนี่ยก็คือ ราคาราคาเหรียญเนี่ยก็จะมีการเรียกว่าฟื้นตัวนะครับจากจากแนวโน้มขาลงมานะครับ แล้วก็จะเริ่มปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับล่วงหน้าก่อนที่จะเกิด Halving นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ การเกิด Halving ครั้งแรกนะครับของ Litecoin เนี่ย เกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า นะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า สองพันสิบสี่ เนี่ย Litecoin ก็เป็นขาลงก็เหมือนกับตลาดคริปโตทั่วไปนะครับ แต่ว่า พอพอเริ่มที่จะ หาจุด bottom ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีการ breakout นะครับเดี๋ยวผมอยากให้จำ pattern อันนี้ไว้นะครับ pattern ของการ breakout ราคาเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่า pre halving bullish turn นะคือเริ่มตลาดเนี่ยเริ่มจะ price in แล้วนะว่ามันกำลังจะมี halving เกิดขึ้นนะก็เรียกว่ามีการ ปรับตัวพุ่งพุ่งขึ้นไปก่อนนั่นเองนะครับ และพอเกิด halving ตรงนี้ครับ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการอ่า sell on fact ก็ได้นะครับ ก็คือพอมัน halving แล้วเนี่ยมันก็ขายขายทำกำไรได้แล้วนะฮะแล้วก็หลังเกิด halving เนี่ยมันก็ กลายเป็น sideway แคบๆมาตลอดนะครับ จนตอนปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นก็พร้อมกับตลาดทั่วไปแหละนะครับ เป็นวัฏจักรของของตลาดอย่างเงี้ยครับ คราวนี้พอปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็เป็นขาลงนะครับ พร้อมกับ วัฏจักรของตลาดนะครับ คราวนี้ ฟอร์มมันจะคล้ายๆกับรอบที่แล้วเลยนะครับ ของการเกิด halving รอบที่สองนะครับ ก็คือราคามีการทำ bottom ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ breakout ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็บอกได้ว่ามันเป็นการ bullish นะครับ คือการที่เป็นตลาดเป็นราคาขาขึ้นเนี่ย เพื่อจะ price price in ไปกับการเกิด halving นะครับ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็สังเกตได้ว่าช่วงที่ ราคาเนี่ยก่อนจะเกิด Halving นะครับ ราคาไปขาขึ้นนะครับ แต่ว่าพอเป็น Halving เนี่ย Halving ครั้งที่สองนะครับ เดือนสิงหานะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า เห็นไหมครับ ราคาก็เป็นขาลงอีกนะครับ แล้วก็กลายเป็น sideway อีกนะครับ แล้วก็ค่อยกลายเป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้เป็นขาขึ้นแล้วนะครับ พร้อมกับตลาดคริปโตอื่นๆนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าราคาของ Litecoin เนี่ยมักจะ price in นะครับ price in ล่วงหน้าก่อนเสมอนะครับ ก่อนที่จะก่อนที่จะเกิดอ่า Litecoin Halving นะครับ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยการการ price in ราคาล่วงหน้าในในในตลาดการเงินเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หก เดือนนะที่มันจะเกิดการวิ่งไปล่วงหน้าก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสถิติที่เกิดขึ้นในอดีตนะว่าพอมันมีการ halving เนี่ยก่อนและหลังนะครับของ Litecoin เนี่ยราคาครับจะจะเป็นยังไงนะครับผม แต่คราวนี้เนี่ยเรามาดูเหตุผลกันครับว่าแล้วทำไม Litecoin เนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะถูกพูดถึงกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ครับอ่าตรงนี้เนี่ยเส้นสีส้มเนี่ยครับมันเป็นเรียกว่าการเติบโตของ Lightning Network นะครับผมอธิบายอย่างนี้ครับว่า Lightning Network เนี่ยเป็น Layer ทู ของ Bitcoin นะครับก็เหมือนกับ Layer ทู ของ Ethereum นั่นแหละครับที่เข้ามาช่วยลดขั้นตอนแล้วก็ช่วยในการลดค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมครับให้ให้บล็อกเชนเนี่ยมาทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ Lightning Network เนี่ยก็มาทำมาทำให้จุดอ่อนของ Bitcoin นะครับที่อาจจะมีต้นทุนของค่าแก๊สแล้วก็ต้นความเร็วในการทำธุรกรรมเนี่ยต่ำ Lightning Network เนี่ยก็มาทำให้มันเร็วแล้วก็ถูกลงนั่นเองนะซึ่งอัตราการเติบโตนะครับของการใช้งาน Lightning Network เนี่ยนะก็ส่วนมากแล้วเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเป็น medium of exchange นะหรือว่าใช้ใช้จ่ายแทนเงินนั่นแหละนะครับมีการเติบโตขึ้นต่อเนื่องนะครับเห็นไหมครับเส้นสีส้มนะครับโตขึ้นเรื่อยๆนะคือมาจึงมีช่วงมีช่วงที่โตน้อยหน่อยนะแต่ว่าอัตราการโตในระยะยาวเนี่ยคือมันก็โตได้ต่อเนื่องนะคือล่าสุดเนี่ยก็คือราคาราคาคืออ่าการทำธุรกรรมของ Lightning Network เนี่ยก็สูงกว่าราคา Bitcoin ไปแล้วนะคือมันมันที่บอกว่าเนี่ยครับว่าอัตราการใช้งาน Lightning Network เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับราคา Bitcoin ก็ได้นะครับอ่าราคาอาจจะเป็นขาลงนะครับแต่ว่าการใช้งานของ Lightning Network เนี่ยยังเติบโตต่อเนื่องนะครับคราวนี้เนี่ยในเมื่อต้นผมผมใช้คำว่าเป็นต้นตำรับแล้วกันนะครับก็คือ Bitcoin เนี่ยเป็นต้นตำรับของ Litecoin ใช่ไหมครับแล้วการที่ Bitcoin เนี่ยก็มี Lightning Network อยู่แล้วนะซึ่งทำให้การทำธุรกรรมเนี่ยมันเร็วแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำนะครับคำถามคือแล้วเหตุผลอะไรนะครับที่ต้องไปใช้งานของ Litecoin นะครับในเมื่อต้นตำรับก็สามารถทำได้ดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นอุปสรรคนะครับที่จริงๆแล้วการเกิด Halving นะครับของ Litecoin เนี่ยมันอาจจะไม่ทำให้ราคาเนี่ยมันเติบโตอย่างยั่งยืนก็ได้นะครับมันแต่ว่าถามว่าราคามันก็คงขึ้นแหละนะครับตราบใดที่มีการใช้งานนะเพราะว่าถ้าตลาดคริปโตเป็นขาขึ้นเนี่ย ทุกเหรียญก็ก็จะขึ้นหมดแต่ถามว่ามันวิ่งขึ้นด้วยปัจจัยพื้นฐานเต็มๆไหมมันก็ อาจจะไม่ใช่นะตัวนี้ก็อยากให้เป็นข้อมูลไว้นะครับว่าการเกิด Halving เนี่ยมันอาจจะเป็น ปรากฏการณ์ในเชิงจิตวิทยาแล้วกันนะที่ ถ้าเกิดเราเอาข้อมูลอดีตมาดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคามันจะวิ่งไปขาขึ้นก่อนนะครับแต่พอเกิด Halving แล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันก็ไปไปไหนเลยนะก็นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ครับว่า มันก็มันก็เป็นแค่เรื่องของการเก็งกำไรนะครับ เพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วการใช้งานเนี่ย Lightning Network ของ Bitcoin เนี่ยมีคนใช้งานมากกว่า Litecoin นะครับ อ่าคราวนี้เนี่ยเราไปดูกราฟของ Litecoin กันบ้างนะครับ อ่าอันนี้เป็นกราฟของ Litecoin ณ ปัจจุบันเลยนะครับอ่าจะเห็นได้ครับว่าหลังจากที่ราคาเนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุดนะครับที่ สี่ร้อย ดอลลาร์นะครับช่วงประมาณ น่าจะ เมษาพฤษภาอะไรครับราคาก็เป็นขาลงตลอดทั้งปีนะครับ จริงๆลงมาแต่แบบสองพันยี่สิบเอ็ดนะสองพันยี่สิบสองฮะก็ก็ลงก็ลงมาตลอดนะครับลงมาตลอดเลย นะครับ คราวนี้เนี่ยข้อสังเกตในเชิงเทคนิคนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยราคามันก็มีการอ่า breakout ขึ้นมาออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ breakout ออกมาแล้วแล้วก็เป็นการ breakout next เส้น neckline นะครับอันนี้เป็นเส้น neckline ใหญ่นะแล้วก็อันนี้เป็น neckline ที่เป็นเป็นเส้นย่อยนะครับเห็นไหมครับว่ามันก็โผล่ทะลุออกมาแล้วนะครับ นะแล้วก็ ข้อสำคัญเลยนะครับตอนนี้เนี่ย เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะครับ มันดูเหมือนนะครับตอนนี้มันเริ่มเข้ามาใกล้ชิดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วนะครับ ถ้าเกิดมีมีการเกิด Golden Cross ขึ้นคือเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เนี่ยครับ ทะลุเส้นสองร้อยขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัญญาณได้ครับว่าแนวโน้มราคาเนี่ย อาจจะกลับมาเป็นขาขึ้น นะครับทางเทคนิคนะครับ แล้วก็ประกอบกับว่าถ้ามีการ breakout ตรงแนวต้านตรงนี้นะครับ ประมาณเก้าสิบดอลลาร์เนี่ยนะครับถ้ามันทะลุออกไปได้อีกเนี่ยครับแล้วก็เกิด Golden Cross เนี่ยนะครับ ก็อยากให้จับตาเอาไว้นะครับว่ามันอาจจะ เป็นสัญญาณซื้อขาขึ้นของ Litecoin ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับแต่ก็ อยากให้ดูข้อมูลในอดีตประกอบการตัดสินใจไว้นะครับว่า หลังจากเกิด Halving แล้วเนี่ยราคามันมันมันเหมือน Sell on Fact นะครับมันก็ปรับตัวลงนะแต่ว่าก่อนที่จะเกิด Halving ประมาณหกเดือนนะครับราคาเนี่ยมันก็จะมีการ อาจจะมีการแรลลี่ขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดลองดูว่าถ้าเกิดถ้าเกิดการ Halving ครั้งที่สามเนี่ยครับประมาณเดือน สิงหาคมปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสามเนี่ยถ้าเฉลี่ย ย้อนกลับไปประมาณหกเดือนนะครับอ่าสิงหา เดือนออกัสสิงหาใช่ไหมครับ เดือนแปดนะครับ เดือนแปด อ่า ก็ ก็อาจจะเห็น อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเดือนกุมภาอ่ะล่วงหน้าหกเดือนนะครับ เดือนกุมภาเนี่ย เราก็อาจจะได้เห็น อาจจะ ผมต้องบอกไม่ ไม่ได้แปลว่าจะเกิดนะครับ อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลใน ในหลายแง่มุมนะครับ ทั้งเรื่องของข่าวเหตุการณ์พื้นฐานแล้วก็ทางเทคนิค เดือนพฤษภาคมเนี่ย ถ้า ถ้าเอาข้อมูลในอดีตมาเทียบเนี่ยครับ ก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้เห็น การ แรลลี่ของ Litecoin ตอบรับกับเรื่องของ Big อ่า ไม่ใช่ Bitcoin Litecoin Halving ขึ้นไปก่อนก็ได้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ก็อยากให้วิเคราะห์ข้อมูลใน หลายด้านนะ ในหลายแง่มุม แล้วก็ต้องรู้จักการ stop loss ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีการ ถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับ ก็ต้องมีการตั้งจุด stop loss เอาไว้เสมอนะครับ ก็ลองดูที่ low เดิมนะครับว่า low เดิมก็อาจจะแถวๆประมาณ หกสิบ ดอลลาร์อะไรเงี้ยครับ คือถ้าหลุดอันนี้ต้อง ต้องถอยไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยดูกันว่า อ่า ราคาเนี่ยจะเป็นไปตามสมมติฐาน ที่เกิดขึ้นในอดีตหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ Litecoin นะครับว่า มันจะมีโอกาสเป็นขาขึ้นไหมนะครับ หลังจากที่ ก่อนหรือหลังเกิด Halving นะครับ นะครับ ก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของ Crypto Hunter นี่นะครับ ก็การวิเคราะห์อันนี้ครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ